คุณตาจะมาร้านขายยาหรือคะ
ใช่จ้าหนูฝ้าย ตาว่าจะมาปรึกษาเภสัชกรสุขใจเรื่องยาสักหน่อยนะจ้า
สวัสดีค่ะ คุณตาเสริม และหนูฝ้ายคนเก่ง
สวัสดีครับเภสัชกรสุขใจ
สวัสดีค่ะพี่สุขใจ วันนี้มีอะไรให้สุขใจช่วยคะ คุณตาเสริม
คือว่าคุณตาอยากจะได้ยาแก้อักเสบไปกินสักหน่อยนะจ๊ะสุขใจเอ้ย
คุณตามีอาการอย่างไรบ้างคะ ถึงจะต้องใช้ยาแก้อักเสบ คุณตาเล่าอาการให้สุขใจฟังก่อนค่ะ
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยน เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดด คุณตาน่าจะเป็นหวัด มีไอมีไข้ด้วยละสุขใจ
อย่างนี้นะคะ คุณตาอาจจะเป็นเพราะว่า เราใช้คำว่ายาแก้อักเสบผิดๆกันมานาน สุขใจอยากจะบอกให้คุณตากับหนูฝ้ายรู้ก่อนว่า การใช้ยาแก้อักเสบ เราต้องมีอาการอักเสบ คือปวด บวม แดง ร้อน แล้วจึงจะใช้ยาในกลุ่มลดอาการอักเสบในการรักษาอาการ น่าจะไม่ใช่อาการหวัดที่คุณตาเป็นอยู่นะคะ
อ้าว แล้วคุณตาจะต้องใช้ยาอะไรล่ะจ๊ะสุขใจ
คุณตา กรณีเป็นหวัด โรคหวัดเกิดจากเชื้อไวรัสค่ะ ซึ่งการกินยาแก้อักเสบก็รักษาอาการหวัดไม่ได้ค่ะ โรคหวัดธรรมดาจะรักษาได้ตามอาการ ถ้ามีไข้ กินยาลดไข้ ถ้าไอ กินยาแก้ไอ ดื่มน้ำพักผ่อนมากๆ ก็จะหายได้เองค่ะ แต่ถ้าคุณตาเริ่มเจ็บคอ คอเป็นตุ่มหนอง แสดงว่าเริ่มติดเชื้อแบคทีเรีย สุขใจจะต้องจัดยาให้คุณตากินยาฆ่าเชื้อหรือยาปฏิชีวนะ ซึ่งจะต้องกินต่อเนื่อง 3-7 วัน กินยาให้ครบ ห้ามหยุดยาเองนะคะ เพราะจะทำให้เชื้อดื้อยาได้ค่ะ หนูฝ้ายเริ่มจะคุ้นๆแฮะ เหมือนพี่หมอใจดี เคยอธิบายเรื่องเชื้อดื้อยากับหนูฝ้ายไว้เลยค่ะ ว่าแต่คุณตา เจ็บคอด้วยหรือเปล่าคะ ถ้าไม่มีอาการเจ็บคอจะได้ไม่ต้องกินยาฆ่าเชื้อ หรือยาปฏิชีวนะ มันไม่ช่วยรักษาอาการใดๆนะคะ เก่งจังค่ะหนูฝ้าย เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ คุณตา สุขใจจะสรุปให้คุณตาฟังว่า ยาแก้อักเสบจะช่วยลดอาการอักเสบ ลดอาการปวดบวมแดง ไม่สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ ยาฆ่าเชื้อหรือยาปฏิชีวนะ จะฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ ไม่สามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้ค่ะ
คุณตาก็เรียกยาแก้อักเสบตามๆเข้ามานั่นแหละจ้า <laughs> อ้อสุขใจ คุณตารู้สึกมีอาการเจ็บคอแล้วล่ะจ้ะ
คอแดงมีตุ่มหนองค่ะคุณตา สุขใจจัดยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียหรือยาปฏิชีวนะให้นะคะ คุณตาคะ รู้ไหม เดี๋ยวนี้ประชาชนยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการใช้ยาค่ะ และชอบหาซื้อยามากินเอง โดยไม่ได้รับคำแนะนำเรื่องการใช้ยาที่ถูกต้องจากเภสัชกร จึงทำให้เกิดการใช้ยาที่ไม่เหมาะสม และเกิดปัญหาเชื้อดื้อยามากขึ้นเรื่อยๆค่ะคุณตา
เออ คุณตาได้ความรู้เยอะเลยละสุขใจ ทั้งเรื่องความแตกต่างของยาแก้อักเสบกับยาปฏิชีวนะที่มีความแตกต่างกันในเรื่องสรรพคุณการรักษาของยาทั้งสองชนิดนี้อะจ้ะ
ใช่ค่ะ พี่สุขใจ หนูฝ้ายก็ได้ความรู้เพิ่มเติมขึ้นอีกด้วยค่ะ เอ หนูฝ้ายลืมอะไรกันนะ นึกก่อน
โอ้ คุณตานึกออกแล้ว ต้องไปซื้อไข่ไก่ให้คุณยายที่ตลาดสด อุ้ย แย่แล้ว ไปช้าต้องโดนคุณยายบ่นแน่ๆเลยจ้าหนูฝ้าย
งั้นต้องรีบไปแล้วล่ะค่ะ คุณตา ไปก่อนนะคะ พี่สุขใจ หนูฝ้ายรีบมากๆค่ะ เร็วๆสิคะคุณตา
จ้าจ้า ไปก่อนนะสุขใจ เบาๆสิ ดึงแขนคุณตาแรงๆ เดี๋ยวก็ได้กินยาแก้อักเสบอีกหรอกหนูฝ้ายนี่ เบาๆ เบาๆ
มีปัญหาเรื่องการใช้ยา อย่าลืมปรึกษาเภสัชกร สุขใจยินดีให้คำปรึกษานะคะ